สวัสดีค่ะ มาพบกับแม่หมอโซเฟียไพ่พยากรณ์กันอีกครั้งนะคะ พลังพลังงานนี้อาจจะแรงนะ นะ เพราะว่าแม่พยายามอัดคลิป สองสาม ครั้ง แล้วมันมีปัญหาอีกแล้วนะคะ ไม่รู้ว่าเป็นปัญหาที่ระบบต่อๆเขาหรือว่าอะไรหรือยังไง แต่เราสายนี้เราก็ต้องมองว่าแรงไว้ก่อนนะคะ เอาล่ะ คลิปนี้นะคะ เราจะมาใน topic ที่ว่า คุณได้หัวใจของเขาไปครองแล้วหรือยังอ่ะสำหรับคนที่ดิวดิวกันอยู่ คุยคุยกันอยู่ ด้อมด้อมกันอยู่นะคะ แล้วมันยังอาจจะไม่ชัดเจนนะ คุณก็ยังไม่รู้ว่า คุณเนี่ยได้หัวใจเขาไปครองแล้วหรือยังนะอ่ะเป็นพลังงานโดยรวมนะคะ ไม่ได้เฉพาะเจาะจงกับใครหากใครอยากดูดวงส่วนตัวกับแม่พิมพ์เพื่อนๆเลยนะคะ ในบ้านเขียวค่ะ อ่ะ ขอดูสักนิดนึงนะคะ ก่อนอื่นขอดูพลังงานของคุณก่อนค่ะ ขอกรีดอีกหน่อย มันไพ่จะ มา คุณได้หัวใจของเขาไปครองหรือยังคะ ก่อนอื่นขอดูพลังงานของคุณหน่อยค่ะ พลังงานของคุณเป็นอย่างไรคะ The Death ว้าว The Devil Four of Pentacles เฮ้ย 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 คุณพยายามตัดเขาแล้วนี่ พลังงานของคุณพยายามตัดเขาแล้ว แต่คุณตัดเขาไม่ขาด ด้วยกรรมเก่าหรืออะไรก็แล้วแต่นะ บุญกรรมสัมพันธ์กัน คุณกับเขาตัดกันไม่ขาดค่ะ มีโซ่ตรวนผูกกันนะคะ ตัดเขาไม่ขาดค่ะที่รักขานะคะ อ่า Four of Pentacles นะคะ มันมีการหึงหวงกัน มันมีการไม่แสดงความรู้สึก ไม่บอกความรู้สึก ไม่บอกความ ความในใจอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ นะ เออ คือการประหยัดคำพูด อืม ถ้ามองในเรื่องเงินก็คืองกอะไรประมาณเนี้ย เออ นะ อ่ะ ลืมบอกไปว่ามีธาตุอะไรบ้างนะคะ ธาตุไฟธาตุดิน นะ ธาตุดินคูณสองด้วย นะคะ อ่ะ มาดูพลังงานของเขาสักนิดนึง Four of Wands เอ้ย มันเหมือนพลังงานคล้ายๆ topic เมื่อกี้นี้เลยอะ Hierophant Eight of Wands คุณกับเขาอาจจะใช้ชีวิตร่วมกันมาแล้วเหรอ ถ้าไม่ใช่ นั่นหมายความว่าคนคนนี้มีคนของเขานะคะ คนคนนี้มีคนของเขานะคะ คุณอาจจะอยู่ในความลับ เป็นคนบุคคลในความลับของเขา หรือว่าเขาอาจจะเป็นบุคคลในความลับของคุณ พลังงานอาจจะสลับกันได้นะคะ นะ เนี่ยมันมีการเริ่มต้นแบบมี passion แล้วเป็นบุคคลที่ยังไม่ชัดเจน เป็นอะไรที่มันเป็นความลับนะคะ เออ นะ ธาตุไฟค่ะ ธาตุดิน ธาตุไฟคูณสอง ธาตุดินคูณหนึ่งค่ะ อืม อ่ะ มาดูซิ มาดูซิว่าคุณเนี่ยได้หัวใจของเขาไปครองแล้วหรือยัง มา Eight of Pentacles The Magician Knight of Wands Nine of Wands และ The Lover เอ้ยไม่ใช่ The Lover sorry โทษที The Tower ไพ่ใต้สำรับนะคะ Seven of Swords ค่ะ นะคะ และ Seven of Cups ค่ะ ถามว่าคุณได้หัวใจเขาไปครองแล้วหรือยัง คุณได้ค่ะ แต่ไม่เต็มร้อยนะ คุณได้ ได้เอ่อเขามีใจให้คุณ เขารักคุณ เขาชอบคุณนะคะ นะ แต่มันมีบางสิ่งบางอย่างที่เขามี passion กับคุณด้วยนะ อืม นะ ถ้าที่แม่หมอบอกว่าไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นั่นคือแม่หมอบอกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เขาอาจจะเผื่อใจไว้เจ็บก็ได้นะคะ ได้ไม่เต็มร้อยนะคะ นะ เขามองว่าความรักสำหรับเขาอ่ะมันเป็นอะไรที่ มันสามารถทำลายเขาได้ ทำร้ายเขาได้ด้วยนะคะ เขาค่อนข้างที่จะกลัวนะ กลัวความรักนะคะ แล้วก็เขามองว่าความรักมันคืออุปสรรคนะ เห็นไหม ความรักมันคืออุปสรรคของเขา คือถ้าเขาอยู่ได้โดยที่ไม่มีความรักเขาก็อยากจะอยู่แบบนั้นนะคะ เนี่ย Seven of Cups คือมันเป็นอะไรที่คิดลังเลตัดสินใจไม่ได้ ทบทวนคิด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 นะ คิดจนมันไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะคะ เอาล่ะ เขาได้ เออ คุณได้หัวใจเขาไปครองไหม ได้ค่ะ แต่ยังไม่เต็มร้อย เอาล่ะ พลังงานดีๆน้อมรับกลับไปนะคะ พลังงานไม่ดีทิ้งไว้ตรงนี้ ตรงไม่ตรงยังไงฝากเมนไว้ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่หมอด้วย เพื่อเป็นกำลังใจให้แก่กัน และเป็นค่าครูให้กับแม่หมอค่ะ และฝากรีโพสต์ไปด้วยนะ เพื่อเป็นสะพานบุญให้กับคนที่มีพลังงานตรงกันกับเราได้มาเห็นคลิปนี้ค่ะ สำหรับคลิปนี้แม่หมอต้องขอลาไปก่อน บ๊ายบายค่ะ